อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ โอ้ เมื่อวานคันอิเล็กต้าออกเยอะมากเลย ตัวลุง limited เจ็ดฟุตนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าก็ถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่า จะไปหนีโควิดไปตกหมึกเนี่ย อยากได้รอก เบอร์เล็ก ดีไซน์เท่ๆนะคะ คุ้มๆในงบประหยัดนะคะ สักไม่เกิน สามพัน เนี่ย แต่อยากได้สเปคเท่ากับ Stradic นะคะ โอ้โห Stradic ตัว หกพัน กว่าบาทนะคะ ก็ ถามร้านหทัย ร้านหทัยเราก็ต้องไปหามาให้นะคะ อ้าว นี่หนูไปปล้นเข้ามานะ กับบริษัทมาเลยนะคะ เหลือมาไม่เยอะนะคะ กับเจ้า G-max RAIJIN นะคะ G-max RAIJIN นี่ body ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกปืนสแตนเลส สิบ บวกหนึ่งตลับนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมนะคะ ซึ่งถือว่า โห ให้สเปคมาเนี่ย ในราคาไม่แรงเนี่ย จัด option เสริมมาด้วยนะ เจ้า RAIJIN เนี่ยจะมี option เสริมมาให้นะคะ ก็คือแถม spool อลูมิเนียมรมดำมาอีกหนึ่ง นะสำหรับบางคนที่อยากได้แบบเอาไปตกปลาด้วย เอาไปตก ทั่วไปด้วย จะไปเล่นงานสปิวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ตัวหนึ่งใส่ เอ็น อีก spool หนึ่งใส่สาย พี อี นะคะ จะไปตกปลาตกปลาหมึก อ่า ก็ใส่ชุดสาย พี อี ไปนะคะ RAIJIN เบอร์แปดร้อยนะคะ จะแถม knob มาให้นะคะ แล้วก็เสากันล้มนะคะ โอ้ ตัวนี้ของแถมเยอะนะคะ แล้วก็ถุงหุ้มรอก ตอนเปิดตัวนะคะ บริษัทขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูได้ราคาโปรโมชั่นมา ก็เลยขอจัดล็อตทิ้งทวนก่อนโควิดนะคะ ไม่รู้ว่าจะเปิดส่งได้อีกกี่วันนะ ก็ รีบลงให้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับลูกค้าที่มองหารอก spinning สายลุยนะคะ ราคาประหยัดขนาดไม่ใหญ่ หลายคนถามมันเข้ามาเยอะ อุ้ยพี่แปดร้อยเนี่ยมันเล็กนะ มันเล็ก มัน มัน มันแต่ละยี่ห้อเนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรอะ มาตรฐานมันไม่เท่ากันนะคะ ตัวเนี้ยหนูบอกตรงๆนะ มันประมาณไดว่าเบอร์พันนะคะ มันขนาดตัวเขาอะเทียบเท่าไดว่าเบอร์พัน ชิมาโน่เบอร์พันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว จุสาย พี อี สอง จุสาย พี อี สอง ได้หนึ่งร้อยเมตรนะคะ ถ้าเป็นถักเก้าอย่างดีนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาใส่กันน่ะ จะใส่หนึ่งกับ หนึ่งจุดห้า กัน ได้ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบนะคะ นี่ knob ที่แถมก็จะเป็น knob ดำนะคะ อ่ะ พูดสเปคกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะ ร้านหทัยเราก็จัดโปรหนีโควิดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รอกสไตล์ salt water ในราคาประหยัด เอาสเปคใกล้ๆกับ Stradic ซี ไอ โฟร์ Plus นะคะ แต่ว่าราคา Thailand Plus นะคะ Thailand Plus นะคะ ตัวนี้ได้โปรล็อตนี้ล็อตเดียวนะคะ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ body สีดำนะคะ หล่อๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวดำดำดุนะคะดำดุ ดีไซน์สวยนะคะ สิบ ลูกปืนสแตนเลสบวกหนึ่งนะคะ รอบเกียร์ ratio อยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะคะ น้ำหนักไม่เยอะนะคะ ต่อให้เป็นราคาโปรโมชั่นยังไงของทางร้านหทัยที่เราขายก็ มีประกันทุกตัวนะคะ ลูกค้าต้องเก็บกล่องไว้ด้วยนะอ๋อลืมบอกแถมถุงหุ้มรอกเหมือนเดิมนะคะ นี่กล่องพร้อมนะคะ ทุกยี่ห้อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรแล้วนะคะ เขามี เขามี service นะคะ โอ้ อยู่บ้านรอๆส่งไปรษณีย์เข้าไปได้เลย ถ้าเกิดใช้ไปสี่ห้าปี อยากจะแบบเอ้ยส่งซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ย ส่งไปรษณีย์เข้าบริษัทได้เลยนะคะ อ่า สเปคก็ตามนี้นะคะ รอกเบอร์แปดร้อยนะคะ ลูกปืนสิบสแตนเลสบวกหนึ่งนะคะ กันน้ำเค็มแน่นอนนะคะ หายห่วงนะ น้ำหนัก โอ้ยนี่ไง อยู่แค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดกรัมเอง โอ้โห เบาที่หนูบอกตอนแรกอีกนะคะ ใส่สาย ศูนย์จุดหนึ่ง เดี๋ยวนะ ขอมองนิดนึง สาย พี อี หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ สาย พี อี หนึ่งจุดห้า ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าตัวมันอะเบอร์มันเล็กพี่ แต่ตัวมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จิ๋วนะ เพราะเขาก็ต้องออกแบบมาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานได้ครอบคลุมนะคะอ่ะ ได้มาสองรุ่น เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบนะ อย่าเพิ่งรีบ เดี๋ยวจะมี G-Max Wolf ตัวสีเทาด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่า เอ้ย มันต่างกันยังไงนะคะ แล้วแต่คนชอบดีกว่า เพราะตัวสีเทาเนี่ยก็คลาสสิกนะคะ เรียบหรูดูแพง ตัวนี้ก็เรียบหรูดูแพงแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ได้มาสองรุ่นนะคะ เบอร์ แปดพัน เหมือนกัน สวยๆเหมือนกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อย่าลืมนะคะ save ได้ save นะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองกันดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ